แพนด้าครับทำยังไงเราถึงตัดสินใจผ่านมาจากสภาวะการเลือกไม่ได้ของเราได้ครับ
เลิกหนูก็ยังเลือกไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะคำ
<laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหรอว่า
หนูก็ยังไม่สามารถเลือกได้ แต่ว่าตอนนั้นคือด้วยความที่ว่าพูดไงดี เลือกแต่ก็เหมือนหนูตัดใจเอาอะค่ะ
อืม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 
ตัดใจเอาเหมือนแบบเหมือนแบบสองรักฉันก็รับบ่ไหวเนาะหนูก็ หนูก็เลือกแบบว่า
ตอนนั้นของของแพนด้าที่ทำไว้หรือว่าที่คิดเอาไว้อะครับที่เราจะต้องเลือกมันอะทั้งหมดมันน่าจะมีประมาณ กี่แบบกี่เวอร์ชั่น
อ่าหนูมีทำไปทั้งหมดสามค่ะ ก่อนที่จะเป็นเพลงที่เป็นเพลงบิบบี้ดีบับนะคะ
อืมครับ
มีทั้งหมดสามเนื้อหาของเพลงทุกอันแตกต่างกันหมดเลย ก็มีเคยทำตามที่ตัวเองแบบว่าอยากอยากที่ต้องการเดินเดินตามไว้ แต่ว่าพอทำไปสักพัก มันเหมือนกับว่ามันมีอันนึงที่คือมันด้วยความเป็นเพลงแรกก็ได้คำแนะนำจากครูกับพี่รัฐมาเหมือนกันว่าอันไหนรู้สึกว่ามันติดหูแล้วค่อนข้างจะ catchy ก็เลยได้เดินมาแนวทางตรงนี้ตัดใจ ตัดใจเอา <laughs> แล้วคิดว่าครั้งหน้าค่อยทำใหม่
พอจะบอกได้ไหมฮะ เอาแค่คอนเซปต์เอาแค่คอนเซปต์หรือว่าตัวเนื้อเพลงอ่ะอีกสองเพลงมันเป็นแบบไหนอะครับ
อ่า
ต่างจากต่างจากเพลงนี้เยอะขนาดไหน
ต่างค่ะ เพลงอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ บอกรักประมาณว่าอ่าเราไม่รู้หรอกว่าเธอคิดแบบไหน ก็หนูลองค่อยๆฟังนิดนึงก็ได้นะคะ
อุ้ยขอบคุณครับ
จะมีแบบว่า ช่วยหน่อยได้ไหมให้ฉันได้ใกล้เธอกว่านี้หยุดให้ฉันคิดสักทีว่าเธอคิดแบบไหนช่วยหน่อยสักครั้งให้ฉันนั้นได้หายสงสัยว่าเธอนั้นพูดว่าเธอนั้นคิดเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเพลงที่แบบว่า
ว้าว เย้
บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้กับอีก
ครับ
อุ้ยครั้งแรก
เพลงนึงก็จะเป็น
เอ้ย
อะไรนะ
ครั้งแรกที่ได้ยิน
นี่มันที่นี่มันที่แรกเลยนะเนี่ยที่แรกที่ได้ยิน
ทุกคนก็ทุกคนก็ไม่เคยฟัง
ใช่
นะคะทุกคน
เหมือนกันอุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
<laughs> เขาไม่เคยรู้ค่ะอันนี้
ได้โอเค อันนั้นเป็นหนึ่งเพลงอีกเพลงหนึ่งแหละครับ
ค่ะ อีกเพลงหนึ่งเป็นแนวที่หนูเคยอยากแต่งเกี่ยวกับ ความรู้สึกที่มันหม่นๆแล้วหนูอยากให้เขารู้ว่ามีคนที่อยู่ข้างๆเขาเสมอ ประมาณว่าบางครั้งไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ แค่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ ก็จะร้องมันว่า เธอไม่ต้องพูดอะไร ไม่มีคำปลอบใด แค่จับมือฉันไว้อยู่อย่างนี้ ไม่มีคำปลอบใดเทียบเท่ากับการกอดของเธอ จากฟ้าที่เคยมืดมนจากฝันกลายเป็นแส ว่าเพียงแค่เธอนั้นเข้ามาชีวิตมีค่าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ยังมีต่อนะคะแต่กลัวยาวไป
ว้าว
ค่ะ
ดีทุกเพลงเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับหนึ่งและของสตางค์ล่ะครับสุดท้ายแล้วกระบวนการมันพัฒนามายังไงมันเลยกลายมาเป็นสถานะห่วง ได้ครับ
คือเอาจริงๆหนูทะเลาะกับตัวเองเยอะมากเลยนะคะ แบบว่า <laughs> กว่ามันจะออกมาเป็นสถานะห่วงได้ เพราะว่าคือทุกคนอาจจะเห็นว่า demo กับเวอร์ชันจริงอ่ะมันคล้ายๆกัน มีแค่แบบมีลายประสานหรืออะไรเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่คือจริงๆระหว่างทางนั้นน่ะหนูอยากจะบอกว่าหนู หนูแบบว่าจริงๆเพลงนี้เกือบแบบเกือบจะไปเป็นเพลงร็อกแล้วค่ะ <laughs> แบบ beat ร็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ อย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าแบบว่า
เดี๋ยวล็อกแบบล็อกอย่างนี้เลยเหรอไม่ใช่แค่แบบป๊อปล็อกเลยอย่างนี้เหรอ
ร็อกแบบร็อก แบบร็อกเลย <laughs> ใช่แบบ beat แบบร็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
แต่โทษนะสตางค์แต่เนื้อเพลงแบบนี้เหรอเนื้อเพลงเป็นเพลงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ beat เปลี่ยน
ช่วยทำตอนที่แบบท่อนที่มันบอกว่าต้องกดปุ่มไหนปุ่มไหนปุ่มไหนเป็นแบบเวอร์ชันล็อกให้เราฟังได้ปะ
beat ใหม่ มันก็จะเป็นแบบแบบต้องกดปุ่มไหนปุ่มไหนปุ่มไหนให้เธอนั้นมารักกันอะไรแบบนี้เลยอ่ะก็คือแบบร็อกมากเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากเท่แบบสุดๆอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็ ด้วยความที่แบบว่าหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้แบบ มันกลายมาเป็นแบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เหมือนแบบมันอาจจะแบบเกินความเป็นตัวหนูที่ทุกคนมองเห็นเกินไปนิดนึง <laughs> ก็เลยแบบว่าถูกเอ่อ ยั้งสติเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้แบบว่า <laughs> กลายมาเป็น
อ๋อ ก็คือยั้งยั้งสติเอาไว้ก่อนอยู่เท่านี้ก่อน
ใช่เขาบอกว่าแบบเหมือนเวเวลามันไม่พอด้วยอะไรอย่างเงี้ยขีดจำกัดมันแบบมันมีต้องเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยหนูเพลงมันก็เลยกลายเป็นเหมือน
อืม
แบบคล้ายๆเดิมที่ทุกคนได้ยินค่ะ แต่ก็เป้าหมายก็คืออยากให้ทุกคนฟังแล้วแบบรู้สึก สบายๆอ่ะแบบว่าไม่ได้แบบมีท่อนหวือหวาแต่ว่าเหมือนแบบเปิดฟังเพลงนี้ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม โอเคทีนี้เพลงบีดีบับที่ พี่ขออนุญาตไม่เรียกชื่อเพลงนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาพร้อมกับทำนองเต็มไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคเพลงบีดีบับครับอันนี้เราให้ challenge ก่อนอย่างแรกก็คือให้ทุกคนช่วยหยิบอะไรก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ตัวที่สุดครับ มาทำเป็นไม้อ่ะพี่บอกโจทย์ก็ได้ว่ามาทำเป็นไม้กายสิทธิ์ครับ
ฮะแต่ไม่ใช่กีตาร์พี่ตรงเนี้ย
มาทำเป็นไม้กายสิทธิ์ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะต้องเดี๋ยวจะให้ทุกคนเสกคาถานี้ให้ให้แฟนๆดูครับ
เอ่อเป็นขออนุญาตให้รางวัล
เป็นกีตาร์ได้นะฮะสตางค์เป็นกีตาร์ได้นะถ้าเป็นกีตาร์ตลกเลยนะเชื่อพี่
ขอ
<laughs> เป็นกีตาร์ตลกเลย
พี่มันน่าทำอะไร
โอเคกีตาร์
ขออนุญาตนะคะ
โอ้ยนี่มันถ้วยรางวัลใครอะ <laughs> ไม่เอาอยาก
ก็มันอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
แพนด้าดูแลมันดีๆนะ
ของพวกเรานะไม่ใช่ของพวกเรานะ แรงมากนะพี่แพนด้า
ยาวเอาอะ ยา
โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวทีละคนนะครับ ให้เริ่มจากเจ้าของเพลงก่อนนะครับ อยากให้มาแบบสักแบบหนึ่งท่อน หนึ่งท่อนเลยอ่ะ ไปจนถึงแบบสกูปี้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิ่งไปอยู่อย่างนั้น อยากให้ทุกคนลองทำตามสไตล์ของตัวเองครับ ว่าถ้าเราจะร้องท่อนนี้เสกเวทมนต์คาถานี้ เราจะเป็นแบบไหน เริ่มที่แพนด้าก่อนครับ
ได้เลยค่ะ อยากเซให้เธอหายไปบีบีดีบับบีดีบูเปลี่ยนเป็นสกูบี้ดูวิ่งไปอยู่อย่างนั้นจะไม่ใกล้เธอไปกว่านี้ไม่มีวันเพราะฉันเป็นฉันแบบฉันอยู่อย่างนี้ไม่ชอบก็ say goodbye เย้มีมงลงด้วย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เหมือนเตรียมเอาไว้เลยอ่ะ คิดเอาไว้เหรอ
เออ
ไม่ได้คิดเอาไว้แต่มันอยู่ข้างพอดี
พี่โกงอ่ะโอเค ขอบคุณครับ สตางค์ครับ
ยากเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
โอเคค่ะก็น่าจะเป็นกีตาร์แล้วก็คงจะแบบอยากเสกให้เธอหายไปบิบาดี้บับบาดี้บุ๊บแล้วก็ปุ้งไปเลยค่ะแล้วก็ให้เขาหายไปเลยค่ะก็คือปุ้งไปเลยค่ะ
ถือกีตาร์ด้วยอืม <laughs> โอเค ก็ได้
ค่ะหนูว่าอืมแบบนั้นเลยค่ะ
ก็ได้ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาครับวี ร่ายมนต์ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
เออของหนูอะคะ เอออยากเสกให้เธอหายไปบีบีดีบับบีดีบูแล้วก็เนี่ยแล้วก็หายไปเลยหนูว่าหายไปเลยหายจากกล้อง
<laughs> ก็ได้
ปิ้ว
หายจริง
อันนี้หายจริง
โอเค ยอม ถ้ามาขนาดนี้ยอมครับ โอเค
<laughs>
วีครับ เมื่อกี้บอกว่าไม่ขอ ใช่ไหม ไม่เคยขอ
ไม่เคยขอค่ะ ไม่เคยขอจากดวงดาว
อืม
ไม่เคยขอจากพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่เคยขอ แต่เคยร้องเพลงจูบเย้ยจันทร์กับแม่ อันนี้เกี่ยวไหม
ได้ ได้
ได้ได้ได้
ได้
เออ ใช่ก็อ่ะ
งั้นร้องให้ฟังหน่อยดิ ไหนๆก็มาแล้ว
ร้องไงนะ โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิ จะอายไปไหนกัน อุ๊ยไม่เอา อุ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง ถึงจะมองอ่ะเดี๋ยวไม่จบนะ ให้หนูเปลี่ยนอะไรเงี้ยหนูได้ทั้งวันนะ อ่ะ
เออ
หนูไม่ค่อยขอค่ะ
พี่พี่ถามนิดนึง พอมันพอมันมาเป็นธีมอยากขอดาวฮะ
ค่ะอะไรนะ
เออ ทำไมมันถึงเป็นขอดาว ทำไมมันไม่เป็นพระจันทร์ ทำไมมันไม่เป็นท้องฟ้า ทำไมไม่เป็นสิ่งอื่น ทั้งที่เราก็ไม่เคยขอดาวกับกับขอพรกับดวงดาวด้วยนะ น่าสนใจ
แต่แบบหนูเคยหนูอยากขอแต่ว่าต้องเป็นดาวตกเท่านั้น หนูรู้สึกว่าดาวตกมันเป็นอะไรที่พิเศษอะไรเงี้ยค่ะ พิเศษพิเศษกว่าอะไรเงี้ยแต่เออแต่ในเพลงก็ไม่มีดาวตกเนาะแต่หนูรู้สึกว่าการขอพรมันต้องอยู่ตรงที่ดาวตกอะ
อืมอืม อืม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 
ไม่รู้อะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันย้อนแย้งเหมือนกันแต่แบบว่าหนูแค่รู้สึกว่าคำว่าขอดาวมันเออมันมันดูพิเศษดีอะไรเงี้ยแต่แบบเออส่วนตัวก็ไม่เคยขออ้าว
มันก็ตามเนื้อเพลงเมื่อกี้นะคะก็บอกว่าฉันไม่อยากจะขออะไรจากดาวอ่ะ
ไม่เป็นไร <laughs> อย่าไปตั้งคำถามสงสัยกับตัวเองสิ
ตามเนื้อเพลงวีเลยคือวีก็บอกในนั้นแล้วว่าฉันไม่เคยจะขออะไรจากดาว
อะไรนะ
แต่ว่าถ้าในตอนนี้ดวงดาว
เออ
ถ้าขอได้
ฟังอยู่
อืม
ใช่ก็บอก
เออจริงด้วย
เพราะฉะนั้นอันนั้นคือ
ถ้ามันขอได้อะถ้าเธอฟังอยู่ฉันก็อยากให้
เฮ้ย หนู
เฮ้ย
เธอรู้
แต่งเอง
ทำไม
นะว่า
จริงปะเนี่ย
ต้องมีเขาเป็นคนพูดอ่ะ <laughs>
หนูแต่งเองจริงปะเนี่ย
<laughs>
พี่แพนด้าไปเฉลยทำไมว่าพี่แพนด้าโปรดิวเซอร์ให้หนู
ใช่
เออ
อ้าวพี่เฉลยเหรอ
เขารู้หมดเลยเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ดิ
แล้วถ้าเมื่อกี้แพนด้าไม่พูดก็คือทุกคนก็คืองงไปหมดแล้วนะ
พลิกคอมนะเนี่ย
ทุกคนก็แบบไปนั่งคิดว่า
ใช่
อ้าว ยังไงวะเนี่ย
ทุกคนแบงค์แล้ว
อืม
เออ ฉันไม่เคย
วีบอกไว้ในนั้นแล้ว
<laughs>
จากดาวเออ
ไง
จริงแหละ ขอบคุณมากพี่
ให้ทุกคน
โอเค
แพนด้า
ไปไขความลับต่อในเพลง
<laughs>